โอเคโอเค
โอ้ได้กินปลาน้ำคลองไหม
พอละทุกอย่าง
บ่มันปลาน้ำคลองเด้ ปลาไส้ม่วงได้น่ะ มันน้ำเริ่มลงแล้วเด้ไปหาได้แล้ว
เออ
น้ำเริ่มลงเลย
โอ้น้ำจนจนบกแล้วเนาะ
เออ ฤดูกาลเริ่มแล้ว เริ่มมาจะไปกินวันเก่าแล้วรถไฟออกมาเลย
โพดโพดเถอะวะ อาหารการกิน
อันยามแล้วก็กิน เป็นยาม
ซีมึงก่อนปลา แดดเดียว
ไข่เก็บไข่
อืม โอ้ เข้มคักเว้ย สำหรับต่ำนี่คือสิอึดอัดมาโดนเนาะ
พักโดดปานนั้นบุขี้คานวะ ก็เลยพักโดดบ่ได้ ขนาดพักวันเสาร์วันอาทิตย์สองมื้อนี่ยังขี้คานอยู่เหือน
เอา เนาะสินั่งใส่ นั่งกี่วะ
เอาไข่ ไปลวก โอ้น้ำข้าวปู
หมักถั่วแพร่หมักถั่วเพอ
เก็บกระเพาะได้
กินแป๊บเดียว
เอา
โอ้ เอาตายเข้าไป อันนี้ออกก็
ไข่ว่าตัวยาวดีแต่ว่า
คาจะทายอยู่ที่ได้กินบ่
โอ้ตำมะละกอ
โลกค่อยเอาลุ่มก็ได้เลย
อืม
จกอยู่ใส่
เขาเอาลงลุ่มโมแห้ง
มา
แต่ก็ต้องบอกแบบ
พี่เด้อบวงเด้อ เอา
นะ รส อืมขอเห็นหน่อย
ไข่ปลา
เราสิทอดแล้วน้ำมันมันก็เลยกิน
ไม้ถูไม้ถู
อืม
เอาเอาไม้ไหน
นี่คือเพาะมันคือไงครับวะ
กินเยี่ยม
อืม
มันก็เย็นโอ้หมดขึ้นแม่
เฮ็ดเอาวะนี่
นี่มึงยัง
มดมันเป็นซีด
รีไหม
อ่ะ มดมันเป็นซีนบ่
เห็นซื้อกินด้วย
โอ้ ไข่มะตูมเด้นี่
สุงมาห้องอ่ะ
อืม
ปลามันกินกุ้งได้นี่
มาเมื่อเช้าก็บ่ได้กินไปก่อน มาแล้วก็ไปเช็คเครื่องเลย แล้วมากิน แซนด์วิชให้ แล้วเกลียดล่ะ
ก็ไปห้อง
สงสัยกินอีกบ่
กินข้าวสุกเลย
อืม
ปลาใช้หมอกวะ
โรคกระเพาะ
มันเหมือนมาตามกับคุณ
ปลา
เออ
พุดน้อย
กินได้แล้วอ่ะ
กะหล่ำก็กินยากเนาะ
ข้อยก็กินได้หน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวนี้
กินระวังอ่ะอืม
แต่ว่ากินบักเผ็ดยามใดก็แสบยามนั้นน่ะ
กายยามลงแล้วเนาะปลาหมดฝนละ
หมดแล้ว
มันลงตอนฝนตกหาสุดท้ายครับ จะได้ลงบ่ทันมันก็อยู่หั่นแหละ ปีหน้าฝนแล้วจึงได้ออก
บักวันนั่นอืมเกี่ยวข้าว
ยังไงให้มันอันน้ำบกบกก่อนก็สิไป
มาเก็บปู ตะปลา
เก็บปูเก็บหอยเก็บทุกอย่าง
พวกนี้บ่ทันครับ เบอร์หนึ่งเขาก็จูบน่องเรียบร้อยหมดเลย
อันโรคกระเพาะนี่รู้สึกว่าเป็นเกือบทุกคน
แม่น
กระเพาะนี่มีหลายอย่างเว้ย เครียดจากงานก็เป็นกระเพาะ
มือตำเบิดนะนะกินยา
กระเพาะประสาท
เรียบร้อยก็เป็นกระโปรงเขาวะ
กินเผ็ดหลายก็เป็นกระเพาะ
แม่กินอะไรเจ้าก็บ่กินข้าวเลยกินบ่ปกติแบบ
เพราะ
มันกลายเป็น
หน่วยอาหารบ่สะดวก
เนี่ยต้อง บนนั้นกิน
ขนาดบางคนกินแต่ผักกินแต่อันนี้มันก็ยังเป็น
อืม
เฮ็ดเวียกหลายมันเครียดลงกระเพาะ
เขาคิดใจมันให้จุกแล้ว จุกใส่จุก
โอ้เผ็ดเผ็ดคักขนาด
พญาบ้านเหยา โอ้เศรษฐีกินแต่เนื้อดีๆเนาะเป็นคือกันเว้ย
กินข้าวเย็นแล้วนี่
อืม
บ่เรื่องเว้ย
สิ้นแดดเดียว
บอกลูกชายมาเข้าคือลูกมาฮะ ลูกมาวันนี้มีแต่ที่เขาเย็นอืมเนาะ
ไอ้กับมาอยู่คนละไปเลย
เศรษฐีบ่ตายไวย้อนมีเงินซื้อๆกลัว
ถั่วพูอยู่หน้าบ้านล่ะ
อืม ก็คือเครือเก่าแหละเขาเก็บไป
เดือเขาเก็บมาจาก
คน
แล้วมัน
มีเงินก็เอาบ่อยู่
มันจะเป็นมันจะเป็นลายเลย
เอาบ่อยู่ อืม ตายคือกัน
ค่อยยังไม่ได้เอาลงดินไปเลย
อืมปีหน้านี่ก็ปลูกวะ
ไอ้สิ่งยังไม่ได้กิน
โอ้ปลูกจนเป็น
บ้านเขาเสมอคือกัน <clears throat> พยายาม เออาร์น้อยหนึงมาเล็กเออาร์น้อยหนึงมาเล็กไว้
อืม
เป็นน้ำมัน
แล้วมันเส้นน้อยมันเส้น
เขาอัน
บ่นั่นกันเลย
เฮ็ด ไอโฟน ให้แล้วเนาะ มีเงินบ่ก็ตาย
ตายแล้วผู้เฮ็ดแทนมันไผพี่น้องมันได้บ่เนาะ
อืม
สุดยอด
ทางทางได้ก็บ่รอดตายครับ
มือใครมือมันหดมือมันลงไป
ผ่านให้จากบ้านได้ดูเนาะ เอา
ทันไหม
เข้ากัน สิบ่ได้หามส่งโรงหมอ
ก็คนอายุยืนอยู่บ่สู้ญี่ปุ่นเนาะ ญี่ปุ่นอายุยืนหลาย
อย่านะ อืม
มาลอกคราบได้คืองูเนาะ
ญี่ปุ่นอาหารหลักมันกินปลาเด้ญี่ปุ่น
ใครสุกอยู่หรอก
ปลาทะเล
ดิบนะ
ไข่ สีงามเว้ยไข่นี่
อืม
ข้างในมัน
ใครใหม่เจ้
สีงาม เมื่อเช้านี้ไอ้ก็เก็บไข่อยู่อะ
เขาเห็นขับปุ้นเหลือว่ะ
แม่นแล้ว
อยู่ในน้ำ
ในหลังว่ะ
อืม
มันบดเลย
อืม
เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่
เฮ็ดมันบ่
ยังยังบ่ทันได้กินบ่กล้ากินนะ
สำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีครับ
ดูดูก่อนปริมาณ